บ้าโถเป็นแต่แฟบแท้
อือหือ
ว้าวสวัสดีจ้าอีหลาวันนี้อีหลามากินทุเรียนนะจ้า แซ่บๆเลย อือหอม
สุดยอด
กินเลยมันบ่ได้พอไป เดี๋ยว กินเลยเด้อ
โชว์ทุเรียนหน่อยโอ้โหชิ้นใหญ่มากเลย
นี่ เป็นเป็นหน่วยแฟบบ่บ่ฮู้ ฮะ แข็งหลายเด้อจ้า อืม อันนี้แบบเป็นรูปกรอบๆบ่แม่นนิ่มเด้อจ้า
รสชาติดี
รสชาติ ดี
ดีแบบใดหวานหรือบ่หวาน
มันอะ
มัน
มันมันอย่างเดียวเลยอะ
มันอย่างเดียว
อืม
กรอบหรือว่านิ่ม
แบบกรอบข้างตรงเนี้ยมันกรอบไหม ข้างในนะมันนิ่ม
โอ้กรอบนอกนุ่มใน
บ่
เออแล้วกินเดกินเดกินหอมหรือกินเหม็น
หอม
หอม
อืม
เอากัดคำใหญ่
คำนี้ไว้เดี๋ยวฟันหักดอก
ๆฮะ
เดี๋ยวฟันหักเด้ออีหลาน่ะ
มันบ่หักดอกมันบ่แม่นเหล็ก กัดคำใหญ่
เนี่ย อีหลาสงสัยอะตรงนี้มันคืออหย่างวะ
ๆไหนไหน เม็ดเม็ด
อืม
เมล็ด
และ
เป็นยังไงสรุปแล้วผลโดยรวมคือ
แฟบ โอ้ลูฟี่เหรอแฟบ อือหือลูกนี่เหรอแฟบ
ไหนโชว์นี่รูปแบบไหนแชะ
แฟบ เนี่ยแฟบ ลูฟี่มันแฟบนี่แฟบอีหลีจริงๆ นี่ ไม่หาซื้อกันกินได้เลยจ้าที่กรุงเทพสายไหม
กรุงเทพไฟไหม
สายไหม
สายไหม
สายสายไหมนะจ้า
สายไหม
อีหล่ะอีหล่ะแนะนำให้เราเด้อ
กรุงเทพสายไหม
แต่จำแต่จำชื่อร้านบ่ได้นะจ้าอีหล่ะ
อืมอยู่หม่องใดอยู่หม่องแถวอีหลาอยู่บ่
อืม
สายไหม
แม่ง เดี๋ยวแฟบด้วย
พี่ลูกกินนี่ยัง คือหอมเลยสิอ้ายก็ได้กินหมกทุเรียนเด้อวะ
กินหน่วยใหญ่ๆที่ลูกกินนั่นนะ
เอิ้นนี่บ่
ตอนใหญ่ๆที่ลูกกินนั่นนะ
เอิ้นพี่น้องมากินไป
เอ้ยไปแล้วนะจ้า
ป๊อดมันเป็นไงเลย หอม อืม
เป็นไง
อืมหวานพี่น้องหอมกรอบนุ่มในหวาน
บ้าโถเป็นแต่แฟบแท้
อือหือ กรอบ
โน
มัน
เอา
หอม
บ่หวาน
ใช้ได้ ใช้ได้อยู่นิดนึง
อ่ะหวานบ่หวานบ่
ไม่ค่อยหวาน แต่เดี๋ยวยุนนิดนึง
อ่ามือก่อนอ่ะแซ่บแซ่บ
มือไหน
มือก่อน
มือก้อนมือไหน
หลายปีแล้วแหละ
หลายปี
อ่ะ แซ่บแซ่บ
หลายปี
แต่หน้าหนาวนะบ่แซ่บเลยนะทุกคนถ้าอยากจะกินหน้าหนาวอย่าเพิ่งซื้อเด้อเดี๋ยวมันบ่แซ่บ
อืม
ต้องซื้อ
ตอนที่หนูกินหนูกินแบบมันสุกเลยมั้ง
น่ะ ใช่ต้องกินแบบหน้าร้อนหน้าร้อน
อื ม
ยอด